สวัสดีครับ iamSK ครับ อยู่กับ
สวัสดีค่ะฟ้าค่ะ
โอเค วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าหรือว่าอุปกรณ์ IT 2 ตัวที่จริงๆผมนะใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าพอดีฟ้าจะย้ายเข้าหอพักก็เลยหาซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มาให้ลองใช้งานดูด้วย เพราะว่า จำเป็นต้องมีหอพักใช่ไหม โอเค มันคืออะไร มา
มันคือปลั๊กค่ะ ยี่ห้อ LDNIO ค่ะ
นี่
เป็นปลั๊กที่รองรับ ใช้ได้ของทั่วประเทศเลยค่ะ
ทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเลยใช่
ปลั๊ก รูปลั๊กเป็น universal plug ซึ่งสามารถใช้ปลั๊กได้จากอะไรก็ได้จากทั่วโลก LDNIO รุ่นอะไรนะ
LDNIO โมเดล SC10610 ค่ะ
โอเค ซึ่งก็ เนี่ยแหละ มีอะไรบ้างนะ มันมี
มีช่องปลั๊กทั้งหมด 10 ช่องค่ะ ทั้งสองด้าน รวมเป็น 10 ช่อง แล้วก็มี USB ทั้งหมด 6 ช่องค่ะ รวมทั้งหมด 32 วัตต์ มีเป็น USB A 5 ช่อง แล้วก็ USB C 1 ช่องค่ะ
ใช่แล้ว จริงๆเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าพอดีอย่างที่บอกฟ้าจะเข้าหอก็เลยลองมาใช้ดู สายไฟก็เป็นแบบที่แบบ ทนความร้อนสูง แล้วก็ถ้ามันไหม้ไฟไปมันก็จะไม่เกิดควันพิษนะ มันคือออกแบบมาอย่างดี ข้อดีของมันก็คือนะ 2,500 วัตต์ คือสามารถจ่ายไฟได้พอสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งมีพอร์ต PD นะมีพอร์ต PD ที่เป็น USB-C ซึ่งจ่ายไฟสูงที่ทั้งหมดเนี้ย30 วัตต์ใช่ไหมนะครับ 32 วัตต์
32 วัตต์ใช่
ซึ่งจ่ายไฟชาร์จแล็ปท็อปได้ใช้อุปกรณ์ต่างๆได้ USB A 5 อัน USB C 1 นะครับ แล้วก็อะไรกัน
ป้องกันไฟกระชาก
ใช่แล้ว แล้วก็
ใช่
ลักษณะการออกแบบมันแบบนี้มันวางบนโต๊ะได้ แบบนี้ แล้วแต่ว่าเราจะมองว่าจะวางด้านไหนของโต๊ะทำให้มันสะดวกต่อการใช้งาน ผมใช้แล้วอันหนึ่งบนโต๊ะตรงโต๊ะทำงาน แต่ว่าก็เลยอันนี้ซื้อมาอันหนึ่งให้ฟ้าไป ใช้ที่หอพัก นะ LDNIO เนี่ยดู ไอ้ของมันเห็นชัดป่ะไม่รู้นะไม่เห็นอ่ะ
ไม่โฟกัสหรือเปล่า
ประมาณนี้ ได้ไหมอ่ะ
อ่า
ประมาณนี้เนาะโอเค ลองไปดู บนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆมีขาย แล้วแต่ร้าน400 600 บาทแล้วแต่แล้วพอดี สายมันแค่2 เมตร ซึ่งอาจจะไม่ตอบโจทย์ว่าเอ้ย มันอาจจะ
ไม่ยาวพอ
ความ ยาวพอก็เลยซื้อมาอีกตัวหนึ่ง ของยี่ห้อเดียวกัน LDNIO ที่เป็นสาย ไฟสำหรับใช้งานที่รองรับไฟสูงเหมือนกันนะครับนี่หัวปลั๊กมัน ตัวนี้ยาว 5 เมตรนะครับ ก็เป็นรุ่นอะไรวะลืมไปแล้ว ดูซิว่ารุ่นอะไรลืมไปแล้วเหมือนกัน SC อะไรวะ SC 1017 เหมือนกันหาซื้อได้จากแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ
SC10
ราคา 300 ถึง 500 บาทแล้วแต่ร้านนะครับ ตรงนี้รองรับไฟ
2,500
2,500 วัตต์เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราไปใช้สายแบบถูกๆเพื่อขยายช่องเพื่อขยายความยาวนะนั่นก็คือเอามาต่อกันด้วยการเสียบต่อแบบนี้ เสียบต่อพอร์ตของมันเองนะครับหัวใหญ่มากแล้วก็สายใหญ่มาก เพราะว่าเราต้องการไฟ 2,500 วัตต์ถ้าไปเอาสายที่ถูกๆมามันก็จะไม่สามารถจะจ่ายไฟจากผนังจากเต้ารับที่ผนังมาเข้าตัว รางตัวนี้ได้เพียงพอผมทดสอบด้วยตัวเองแล้วเอาสายแบบธรรมดามาเสียบดูไฟที่จ่ายให้โน้ตบุ๊กไม่พอเพราะว่ามันจ่ายมาให้ตัวนี้ไม่พอนั่นเองนะครับลองไปเลือกใช้งานดูมี2ตัวอย่างที่บอกว่า ปลั๊กรางใช่ไหม แล้วก็ตัว สายนี้ 5 เมตร
ใส่
5 เมตรดีเลยนะครับผมก็ใช้อยู่แล้วผมใช้ทั้งคู่แล้วแหละจริงแล้วที่โต๊ะทำงานอยู่ตรงนู้นแต่ว่า นี่บอกฟ้าไปอยู่หอพักก็เลยอ่ะสั้นหน่อยสั้นหน่อย เปิดปิดตัวเดียว ใช้ได้ทุกพอร์ตพร้อมกัน ลองไปซื้อหามาใช้งานดูดีเลยนะครับลองดูกล่องอีกทีก็ได้ อันนี้ของมันเอง ไม่ได้เชียร์ว่า ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ว่าของดีอะไรดี บุ๋มก็ว่าดีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อะไรดีฟ้าก็ว่าดีนะครับอันนี้5 เมตรอันนี้2 เมตรลองไปหามาใช้งานดูโอเคนะไปละไปยังบ๊ายบาย